โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรา มาทำ Animation แบบ frame by frame ใน Photoshop กันเนาะ ก็เอาแบบง่ายๆง่ายๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ ก็ถือว่ารื้อฟื้นผมใหม่ด้วย อ่ะขั้นแรกขอสร้างเฟรมใน Photoshop ก่อน ทำ 16:9 ไว้นะครับเซนไซส์ Full HD แหละ ไซส์ดีเป็นจอภาพ cinema แล้วกัน create ออกมาเป็นแบบนี้ โอเค โอเค ในขั้นตอนแรกนะ ถ้าเราไม่เห็นโฟลเดอร์ไทม์ไลน์เนี่ยครับถ้าสมมุติเราเปิด Photoshop ธรรมดามาทั่วไปเนี่ย เรา create ไฟล์ภาพขึ้นมา มันจะเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะ ก็ ในส่วนการทำ Animation นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้เราต้องมาเปิด หน้าต่างไทม์ไลน์มา เข้าไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมคำว่าไทม์ไลน์ตรงนี้ ปุ้ม เราก็จะเห็นมีบาร์คำสั่งข้างล่างขึ้นมานะครับ ก็ เริ่มต้นด้วยการกด create video timeline อันนี้เนาะ อ่ะเราก็จะเห็นแล้วว่ามันเกิด ตัวนี้ขึ้นมา ไอ layer 0ที่เราเห็นตรงนี้ มันเป็นเหมือน background ครับ เป็นพื้นเป็น base ไว้ แล้วก็ เรามาเซต ตรงนี้ เราจะเห็นตรงขีดตรงนี้นะเกิดเรา set timeline frame rate ได้นะครับ ก็ ทำ30 frame rate 60 frame rate อย่างที่เราเคยได้ยินในตอนที่แบบกล้องวิดีโอมันมี frame rate อะไรประมาณไหนเนี่ยในเฟรมในการทำงาน Animation ลอง 20 24 ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ FPS นะครับ frame per sec นะครับ ปุ่มใส่ไป อันนี้เราก็เห็นแล้ว เรามาขยายดูก็ได้ว่ามันเป็นประมาณไหน คือทำไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ย ไอ้แถบ background ด้านหลังเนี่ยเราขยายก็ได้ถ้าเฟรมเรามันเกิดนะอ๋อ คราวนี้ เรามาเริ่มต้น อันนี้คือตัว background คราวนี้เรามา ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า new video group เนาะ เซตขึ้นมาครับ มันจะเกิดบาร์ตัวนี้ขึ้นมาเป็น video group อีกเซตหนึ่ง อ่ะ คือคราวนี้มันจะแยกส่วนของ background ไปแล้วเนาะ ลองดูดิตรงนี้แยกส่วน background ไปแล้ว คราวนี้ครับ เรามาทำงานในนี้ สร้าง layer ใหม่ด้วยการกดบวกเหมือนตอนที่ทำ Photoshop เลย กดบวกตรงนี้ครับ create new layer เราก็ได้มาแล้ว คราวนี้เรามา ลดขนาดของเฟรมนะให้เล็กลงหน่อย ทำแบบนี้ก็ได้ มันสักกี่เฟรมดี อันนี้น่าจะ1มั้ง บอกตรงนะไม่เล่นมานานแล้ว1ฮะ1เฟรมเนาะตรงนี้ layer นี้ละเดี๋ยวเราก็ถ้าเราอยากได้ layer เพิ่มเราก็เขียนเราเรื่อยๆคราวนี้พอเราได้ layer แรกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตรง background ก่อน อ๋อมาปากกาไปไหนอ๋ออยู่นี่โทษที ในส่วน background ผมทำแค่พื้นแล้วกันจะทำกันง่ายๆเนาะ เราวางพื้นไว้ประมาณนี้ ในการทำ Animation พวกนี้คิด มันก็ต้องคิดตั้งแต่ตอนแรกนะว่าเราจะทำเรื่องราวเป็นอะไร เนื้อหาอะไรคิดไหมเป็นเลยคิดไหมให้เป็น step เลยแล้วก็เหมือนวาง key หลักๆก่อนว่าจะทำตัวอะไรเนี่ยตอนนี้ผมจะลอง คราวนี้มาเลือก layer หนึ่งตรงนี้นะครับทำตรงนี้นะ มัน active action แบบนี้แล้วคือผมจะมาวาดเป็นตัว กระต่าย อันนี้คือเหมือนเราเขียน storyboard เราคิดไว้ในหัวแต่ผมว่ากระต่ายบินมาใช้หูบินบินบินมาแล้วก็มาตกลงป๊อกแล้วก็วิ่งออกจากเฟรมไปนะโอเค ก็นี่คือ ขอใช้หัว brush set หัว brush ให้เรียบร้อย โอเค ผมเอาจากตรงนี้เลย เอาจากนอกเฟรมเลย ฟุบ กระต่าย ไม่ใช่สิ กระต่ายต้องมีหู นี่คือ character กระต่ายผมเนาะ ลองดู โอ้ยเดี๋ยวขอโทษ ขอเอาเจ้ากระต่ายเนี่ยเข้ามาในเฟรมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะหลุดเฟรมอะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะฮะ หูฟุบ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  แล้วก็ใส่ผมให้มันหน่อยนึง ลูกตา ฟุบ โอเคนี่คือตัว character ของผมนะครับ เดี๋ยวจะให้มันหลุดเฟรมมาก่อน หลุดไปจากนี้เลยโอเคคราวนี้เราก็ Copy มานะฮะลากมาใส่ตรงนี้ก็ได้เหมือนเดิมแล้วก็ใช้วิธี Copy ก็ได้อ่ะคราวนี้ พอเรามีเฟรม2เฟรมซ้อนกันแล้วเนี่ยเราตอนนี้เราเลือกที่อันที่2นะฮะกดตรงเนี้ย จะไป ตรงกลางระหว่างมันเนี่ย มันจะอ่านค่าเฟรมแล้วแต่ว่าเราจะมีคำสั่งนี้ครับ Onion Skin Setting Onion ก็คือหอมแหละหัวหอมแหละแล้วก็คือมันจะกลายเป็นว่าเหมือนซ้อน layer ก่อนหน้านั้นอ่ะ มันก็จะบางลงให้เรา 50% หรืออะไรแบบนี้ ก็เราก็ นะครับเลือก บอกว่าให้เห็น1เฟรมก่อนหน้ากับ1เฟรมให้หลังถ้าเลือกเราทำไฟล์ที่ตรงกลางนะครับจะเห็นแบบนี้ frame space กัน1นะครับ max opacity เข้าไป 50% คือให้เฟรมข้างหน้ากับข้างหลังเราอะ ลดไป 50% หรือจะลดให้มากกว่านั้นก็ได้ถ้ารู้สึกว่าบางทีมันก็ชัดไปนะอะไรเนี่ยทำให้ดูงงก็40ก็ได้50ก็ได้ max opacity 25 blend เป็น multiply นะครับโอเคไปนะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวทำให้ดูคือ ไอตัวเนี่ยเรากำลังทำ layer นี้นะครับ เนี่ยผมไล่ไปดูเห็นไหมว่าเราจะเห็นไอตัวเก่าอ่ะซึ่งเป็น layer แรกก่อนหน้าเนี่ยมันบางลง อันนี้ผมก็จะทำให้มันแบบ ห่างมาอีก คือตรง layer นี้ ผมกำลัง animate แล้วนะทำเพิ่มผมจะทำให้แบบ เหมือนปีก เหมือนหูอ่ะบิน บินเรื่อยๆเหมือนกัน ให้หูบินลงฟุบ ฟุบ ฟุบเนี่ยกัน เขียนเต็มมาก่อนน่าจะง่ายกว่านะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปุ๊บนะฮะนี่คือเฟรม2แล้วผมก็ copy ใหม่เป็นเฟรม3นะ อย่าลืมเลือกไอ้แถบ บาร์นี้มาดูด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเราว่าเราจะเห็นแล้วว่า ไอ้ตัว Onion Rim เนี่ย Onion Frame เรียกอะไรวะ ไอ้ Onion เนี่ย มันแสดงผลให้เราแบบนี้เราจะทำงานง่ายเนาะ ผมจะให้หูมันค่อยๆบินมาเรื่อยๆนะ คือถ้ามันมีการบินซ้ำมันเนี่ยในระยะเนี่ยฟึบฟึบไปเรื่อยๆแบบนี้ เราอาจจะ Copy จากไฟล์เดิมแล้วมาซ้ำก็ได้นะ เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้ผมมี4เฟรมแล้ว ทำเหมือนเดิมทำตามนี้ไปก่อนแล้วกัน คราวนี้หูตอนนี้มันบินลงจนสุดแล้วแล้วผมจะให้มันบินกลับขึ้นไปอีก เดี๋ยวจะให้หูบินจนสุดก่อนแล้วกันค่อย นะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าในระหว่างนี้เราก็จะ อันนี้เราทำมาประมาณ 1 2 3 4 6 เฟรมแล้ว เรามาลองดูไหมครับว่า Animation ที่เราทำไว้มันดูโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูเห็นไหมครับ มันจะฟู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 อย่างเงี้ย คือแต่ว่าถ้าอยากให้ตัวเนื้อหาภาพมันมีความยาวมากกว่านี้ก็ อาจจะขยายตรงนี้ได้นะตัวเฟรมมันหยุด นี่เราดูงานเรา งั้นเดี๋ยวผมก็ค่อยๆขยายนี้ไปแล้วกัน สมมุติถ้าว่า นี่เราทำเป็น2เฟรมล่ะ ขอเช็คหน่อยนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะดูช้าเร็วกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นส่วนในกองการคิดเรื่องงาน animate นะ อันนี้เราจะทำให้ดูวิธีการทำงานคร่าวๆก่อน นี้2เฟรมมันดู smooth ขึ้นนะครับ1เฟรมเมื่อกี้มันดู ตะกุกตะกักนิดนึง โอเค งั้นเดี๋ยวขอใช้วิธี2เฟรมนี้แล้วกัน ต่อเลยเนาะ ขยับย่อตรงนี้ออกแล้วก็ขยายเฟรมด้านล่างนะครับ ถ้าอยากให้มันยาวไปอีกนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เฟรมนี้นะครับ ผมจะให้ไอจังหวะของการบินสูงสุดก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็คราวนี้ ก็จะให้มันบินลงมา ซึ่งไอบินลงมาหูว่ามันตกใช้วิธีเดิมได้เลย ผมก็ใช้ Copy อันเดิมข้างล่างขึ้นมาย้ายเป็น layer บนสุดนะครับ เลื่อนตำแหน่งที่ไปข้างหน้า แต่ว่าปีกเริ่มลงมากลับมาเหมือนเดิม กลับลงมาเนี่ยฮะ อันนี้เรา recheck ตัวเองได้ ผมขอใช้ layer อันนี้ กลับไปอีก แล้วก็เลื่อนโอ้ย ต้องดูตรงนี้ เราต้องดูเราต้องวางไอ key นะฮะ ไอตัว key ตรงนี้ให้วางตรงกลางนะมันจะได้ดู อันก่อนหน้านั้นได้ ว่าบินไปตรงไหน เป็นตรงนี้ โอเค เราจะได้ลูปนี้แล้ว นะครับ เดี๋ยวขอดูลูปหน่อย ขอบินอีกสักอยู่กับที่อีกสักนิดนึง ก็ต้องใช้ลูป อันนี้คืออันล่างสุดเนาะ เราต้องใช้อันนี้ ลงมาแต่ให้อยู่บนสุด นี่เฟรมเราก็เคยเพิ่มไปเรื่อย <coughs> เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขอดูลูปอีกทีนึงนะครับ ปีกบินไม่สวยเลยแต่ไม่เป็นไรฮะประมาณนี้แหละตอนนี้เราได้ลูปการบินมาถึงอยู่กับที่แล้วนะ ในเฟรมนี้ผมขอแบบสร้างให้เหมือนแบบมีฟ้าผ่ามาหน่อยแล้วกัน ฟ้าผ่าแบบอย่างเร็วเลยเนาะ Copy ไฟล์เดิมมานะครับแล้วก็ สร้างฟ้าผ่าเป็นสายมาสัก3แฉกแล้วกันชึบอันแรกก่อน เดี๋ยวเซตนี้ผมขอทำให้มันเร็วขึ้นโดยลดให้เหลือเฟรมเดียวเหมือนเดิมเนาะ อันที่2สร้างเส้นสายฟ้ามา คราวนี้ผมจะให้ ตัวน้องรอตายเราไฟช็อตสักหน่อย มาต่อเมื่อกี้ restart คอมใหม่ละโอเคนะครับคราวนี้เรามาดูเจ้า น้องกระตุยเราที่จะให้ฟ้าผ่าผมก็เลยยืด timing ให้แบบแช่สักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวดูนะ คราวนี้ก็ขออีกเฟรมหนึ่งปุ๊บ คราวนี้ก็เหมือนช็อตๆสักหน่อย เอาสองอันนี้ copy แล้วกันนะแล้วก็สลับกันปึ๊ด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  อ่ะขอดู loop วิดีโอหน่อย เป็นไงบ้าง โอเค ดูหลายรอบเกิน ประมาณนี้แหละ ควัน เราให้น้องก็ตั้งดิ่งแล้วก็ อยู่ให้ร่วงลงมา นี่ ร่วงแล้วก็ไม่นี่ ช็อตร่วงเราก็ไม่ต้องยืดอะไรมาก ผมลองดูให้มันเป็นสั้นๆแล้วกัน สัก3ซีน พื้น พอถึงตรงพื้นเราจะให้ หน้าน้องมันหดลงหน่อยมันแบบ กระแทกพื้นอะ แล้วก็เหมือนจังหวะดึงคืนกลับไปนิดนึงแล้วก็ให้ ดึง layer ขึ้นอีกนิดนึง โอเค เราดูไม่รู้เรื่องเอาทีนะ โอเคมันตก แล้วคุณจะแช่นิดนึง นี่ผมขอทำตาปิ๊บๆหน่อย แล้วก็ เหมือนน้องฟื้นตัวแล้วจะส่ายหัวหน่อยนึงแล้วกันนะ ก็ดู รีเช็คตัวเองจากตรงนี้ก็ได้นะฮะโอ้ ทางนี้ผมก็จะให้มันแบบมีตัวโผล่ขึ้นมานะครับ หน่อยเขียนมาเยอะแล้ว น่าจะประมาณนี้ ใช่ไหม กี่เฟรมแล้วเนี่ย ขอดูหน่อย โอ้เร็วไปอะตอนกระโดดอะ ช็อต Hero Landing ต้องนานหน่อย ตรงนี้เราขอยืด ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเซฟเดี๋ยวเราจะ export ไฟล์ให้ดูนะครับ โอเค เนี่ย น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยว อ่ะ อ๋อ ระหว่างนั้นอย่าลืมเซฟไฟล์ตลอดนะครับ งั้นกดเซฟก่อน ลืมตลอดเลย แล้วก็คราวนี้เรามา export ไฟล์ตัวนี้ให้มันเป็นตัว animation เนาะ มันได้ 2 แบบนะครับ เข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ export นะครับ มีอันนึงที่ถ้าเป็น เซฟเป็นไฟล์ GIF นะครับ ให้กลับไปที่ save for web นะ เนี่ยนี่แล้วก็เซฟนะครับ ก็เนี่ยจะเป็น image only หรือ HTML ก็ได้ คือเอา image only ก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราลากไฟล์ GIF เนี่ยเข้าไปในพวกเบราว์เซอร์ต่างๆ มันก็อ่านไฟล์ให้ได้นะ โอเค เซฟไปปุ๊บเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนจะให้ดู2แบบแล้วกัน อีกอันนึงคือเป็นแบบเป็น MPEG-4 ไปเลยนะครับ เนี่ย ให้เลือกที่ export เหมือนกัน แล้วก็ render video เนาะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มา หาพื้นที่ frame rate แล้วก็เมื่อกี้เราทำ24 มันก็24 ไปเนาะ ขนาดงานก็ตามที่เราสร้างมานะครับ render ปุ๊บน่าจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวดูใหม่ โอเค นี่นะครับ ลองดูนะ อันนี้ไฟล์ MPEG-4 นะครับ นะ วิธีการทำ Animation frame by frame ใน Photoshop นะครับ ด้วย การทำ Timeline เนาะ ก็จะได้ผลมาลักษณะนี้ งั้นก็ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการสอนทำเนาะ Animation frame by frame อย่างที่บอก ก็ <laughs> ลองดูทำเล่นๆง่ายๆครับ คือถ้า ยิ่งเราให้เวลามันมากหรือต้องการทำสีทำอะไรเนี้ยมันมีการขั้นตอนที่ทำได้สร้างสรรค์ได้เยอะเลย มันอยู่ที่จินตนาการของเรา แต่ว่าอันนี้ให้มารู้ขั้นตอนของการทำ ด้วยทำ Animation ใน Photoshop ให้ดูก่อนนะฮะ มันจะมีทั้ง Procreate ด้วยและ Clip Studio ด้วย เดี๋ยวจะลองทำให้ดูในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ